เนื้อแหละค่ะ แต่ว่าติดมันตรงหนัง
เนื้อติดมันครับทุกคน
ติดหนัง
ติดหนังฮะ
<laughs>
ซออางอช้าง
ช้าง ชอช้าง
ซอช้าง
<laughs> ซออะไรก็ซอไป
กรอบนอกนุ่มใน ติดหนังติดมันนิดๆนี่หอมมากค่ะ
สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาแม่และน้องภูมิมาย่างเนื้อหมูกินนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ครับย่างแบบร้อนๆเลย สวัสดีครับ <laughs> จะมากินกับผักครับทุกคน เอาแม่ย่างเลยครับ
แม่บอกว่าอย่า ใกล้ มันร้อน
เป็นเนื้อหมู
เนื้อหม
สามชัู้นครับทุกคน
ไม่ใช่สามชั้นนะคะ หนัง
หนังเนื้อมัน
หนังมันก็มีมันติด เนื้อแหละค่ะ แต่ว่าติดมันตรงหนัง
เนื้อติดมันครับทุกคน
ติดหนัง
ติดหนังฮะ <laughs>
<laughs>
อันนี้แนวตั้งก็ได้แม่ วางแนวตั้งฝั่งนู้น ครับ
โอ้ยทำไมใส่หนาจัง กินหมูย่างค่ะ
หมูย่างที่ไหน
นี่ไง
ย่างกินร้อนๆจากเตาเลยครับทุกคน
กำลังย่าง
หมูย่างที่ไหน
<laughs> หมูก็ย่างสิ
ไม่ใช่
ใช่
เขาเรียกอะไรล่ะเนี่ย
ไม่ใช่
เขาเรียกอะไรจ๊ะเนื้อช้างเหรอ
เนื้อช้างกับข้าช้างไม่รู้เอามา
<laughs>
เนื้อสาง
กิน
เนื้อสางช้าง
ช้าง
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 ชออางอช้าง
ซออางอช้าง
ช้างชอช้าง
ซอช้าง
<laughs> โซ่อะไรก็โซ่ไป ตอนนี้ควันขโมงเลยครับทุกคน
เนื้อติดหนัง หนังก็มีมัน เลยควันขโมงเลยค่ะ
ส่วนน้องภูมิก็นู่นครับ นอนเปลรอครับทุกคน คลิปที่ ย่างสดๆแบบนี้ก็ต้องใช้เวลาย่างสักพักครับ ถึงจะได้กิน
กรอบนอกนุ่มใน สุกแล้วค่ะ
แม่ชอบแบบ สุก
แห้งๆหน่อย
แบบ สุกเลยครับทุกคน
จริง
ควันขโมงเลยครับ เดี๋ยวจะมาใส่อันนี้เลยแม่ เอาใส่เลย
อะไร
นี่ใส่นี้ ใส่ในนี้เลยครับ ควันก็ลอยบังหน้าจอครับทุกคน เดี๋ยวควันไปทางนู้นทีทางนี้ทีครับ ตั้งกล้องไม่ถูกเลยครับ มาเริ่มหั่นกันเลยครับ ย่างร้อนๆจากเตาเลยครับทุกคน
จะย่างด้วยกินด้วยก็มันควันเยอะค่ะ
ตอนนี้ มันควันเยอะครับ ก็เลยต้องเอาเตาออกครับ
ควันจน
ดูครับ น่ากินมากครับทุกคน ส่วนน้องภูมิเขาบ่นว่าปวดหัวครับทุกคนก็เลยให้เขาไปนอนข้างในครับ เดี๋ยวถ้าตื่นมาก็จะเหลือไว้ให้เขากินครับ
เนื้อติดหนัง หนังก็ติดมันมานิดๆ ไม่ได้เอาบางหนาด้วย
นะและอร่อย กลิ่นหอมมากครับ
มาค่ะกิน
มาครับทุกคนกินด้วยกันนี่ครับ
ติดหนังติดมันนิดๆนี่หอมมากค่ะ
กินกับข้าวสวยครับทุกคน
ผสมข้าวไรเบอรี่ ข้าวไรเบอรี่ปน
นี่ครับเนื้อติดมันครับ
ผสมกัน หนามากค่ะหั่นแบบหนาเลย
คลุกแบบนี้เลยครับทุกคน อร่อยนะแม่
อร่อย
<laughs>
แม่ทำหนา
ควันขโมงลอยไปไกลเลยแม่
หนาเกินไป
เมื่อเช้าแม่มาจากไหนครับ
น่าจะ ไปดูลุง
ผมเตรียมของรอแม่ตั้งนาน
ลุงไม่สบายเป็น อะไรนะ เส้นเลือดในสมองตีบ
อันนี้จะเป็นญาติทางพ่อญาติทางแม่ล่ะ ญาติทางแม่ก็เป็นบ่
เป็นแต่เขาแข็งแรง เขาเดินได้
ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ
ไม่แตกเหมือนลุงลุงเขาเส้นเลือดในสมองเส้นฝอยแตก ก็เลยพิการข้างหนึ่ง ทั้ง
อ้าวนายบ้านนอนล่ะ
แขนทั้งขา ตาดึง
มา
มาครับ
ได้นั่งตรงกลางครับ
ขึ้นจะได้กินยา
อ่ะ อร่อยเลย อย่าจิตย่างแบบร้อนๆเลยครับ
เผ็ดไหมล่ะ
เผ็ดนิดๆมาพูดไม่ไปเรียนครับ หืม
สุดยอด
<laughs>
ไม่สบาย
ไม่สบาย
เผ็ด
เผ็ดที่ไหนจ๊ะ ยังอยากกินก่อนยาย จะติดคอ ติดมันหอม ชิ้นหนาเลยค่ะ
ติดหมูทอดหอม
หมูย่าง
ใครเอาหมูข้ากิน
อย่าพูดอย่าไม่บาป
เพียมบาปด้วย
เอาครับแม่หั่นอีก
ไม่ต้องหั่น
ให้ อาภูมิ
ไม่เอาอันนี้ละ เผ็ดชิบหายเลย
<laughs> ใครพูดงั้น พูดไม่เพราะ
เจ๊อ้ำกับยายไม่เห็นเผ็ด
อยากเอาน้ำอีก
เดี๋ยวก่อนให้ยายหั่นก่อน
กินกับปลาดิบๆอร่อย
ภูมิเลยอันนั้น
เขาให้กินปลาดิบเด้
ทำไม
เชื้อโรคพยาธิ
พยาธิมันจะทำอะไร
มันจะเข้าไปแย่งอาหารภูมิ
มันก็ไม่อิ่มบ่
ครับ มันบอกว่าเฮ้ยฉันจะมาแย่งอาหารแก ไม่ให้แกได้โตเร็วมันบอกอย่างงี้
ก็อยู่กับพ่อไง อยู่กับพ่อไง เฮ้ย
กินไหมทำกินออก
มันอิ่มขนม ทีนี้ก็มากินน้ำเอาน้ำเอา ขนมทาโร่ด้วยมันเค็มๆ
เค็มๆแห้งๆ
ห่อใหญ่ห่อยาวด้วย
ขนมทาโร่ยาวขนาดไหนบอกท่านผู้ชมเลย
พี่กิ๊กได้ขนมทาโร่มายาว
ยาวนี่ ยาวเท่านี้
เกือบเท่าภูมิเหรอ
เกือบเท่าโอ๊ะจ้ะ
เอามาน้ำ
สูง
<laughs> มานั่งเกะกะหน้าเนี่ย
อร่อย
นอนไป
น้องภูมิบ่นว่าปวดหัวครับ
ตัวร้อน
ครับก็
หอมมัน
ย่างเนื้อร้อนๆจากเตาแบบนี้ก็หอมมันอร่อยครับทุกคน คลิปนี้ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ